สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตื่นแล้ว
หาแนมได้ แนมหาดีๆ เด้ แม่นจั่งใด๋ แนมหาดี
ไปเถอะ ไปเยี่ยวกัน มื้อวานไปเยี่ยวอันมดแดงลุ่ม ไป ไป มา มา เอ้ย มา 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 ไป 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 เข้าห้องน้ำ เร็ว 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 เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเร็ว <laughs> อิหยังคือย่างออกทางข้าง ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อน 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 บ้า กะอยู่บ้าน <coughs> ทุ่งนาฮ้อนขนาดนี้ ในบ้านสิขนาดใด โอ้ย อย่าเอาหน้าไปซุก ย้านมด ไป ตั้งใจ ตั้งใจเดินหน่อยหมู ตั้งใจ ตั้งใจ มื้อวานนี้ถ่าเชอรี่อยู่เด้ ตอนค่ำเนี่ย ไม่เห็นนางมาขอข้าวกิน ไปนั่ง ถ้าเบิ่งว่าเชอรี่สิมาบ่นะคะ ค่ำวานนี่บ่เห็นมานะคะ ป้าหมูรถมาลูก รถมา เดี๋ยวอยู่เฉยๆ ก่อน รถมา ให้รถไปก่อน ถ้าเชอรี่ ค่ำวานเนี่ย ส่งอาหาร เหลืออาหาร เหลือของ เหลือ ข้าวไว้ให้น้องอยู่ แต่ไม่เจอ ที่นี่ป้านางว่า นั่นเด้ เจ้าของเพิ่นหดสวน ป้านางคิดว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกับเอื้อยนะ เจ้าของเชอรี่นี่ ป้านางสิคุยกับลาวว่าลาวสิให้ทำหมันน้องบ่จั่งซี้นะคะ ทำหมันคือ FC จะช่วยนะคะ FC เพิ่นบอกว่าถ้าสิทำหมันให้เชอรี่ก็ให้บอกเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิซอยค่าทำหมันให้เชอรี่เองค่ะ ก็ยังมีอีกหลายๆ ท่านที่มีจุดประสงค์ที่จะช่วยเรื่องค่าทำหมันของน้องนะคะ ก็คือไม่อยากให้น้องมีลูกอีก ก็คือเด็กน้อยออกมาก็คือมันจะเลี้ยงไม่ไหวกันนะคะ มันยุ่งยากไปเบิด เอาหมูเข้าห้องน้ำก่อน เข้ากันลูก เอาแถวนี้แหละ หัวสักเด้ มันสั้นเด้ มันชัน หยุด เอานี่ละ เอานี่ละ มันชันมากนะคะ เบิ่ง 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 ชัน เข้าละ เข้าห้องน้ำละ คือมันชันแฮงเลยค่ะเนี่ย มันแท้แบบชันๆ สูงๆ เลยนี่ค่ะ หม่องนี้ หัวสักลงไป เมื่อวาน <laughs> ตอนป้านางทักบอกลูกนะคะ ให้นีโอเอาออกมาเอาก๋วยเตี๋ยว พอดีมีก๋วยเตี๋ยวมาขายไง ก๋วยเตี๋ยวมาขายอะ ก็ออกมาเอาก๋วยเตี๋ยวช่วงบ่ายๆ กลับไป บักหมูขี้แตก นีโอทักมาบอกพ่อ พ่อ น้องขี้แตก <laughs> บอกน้องขี้แตกเต็มเลย โอ้ย พ่อเพิ่นว่าฟัง นีโอมันทักมา สงสัยกลับไปช้า ไอ้หมู ไอ้หมูกลัวการอยู่คนเดียวค่ะ ดุกดิกอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ในห้องเด้ อ้ายให้อยู่ในห้องแล้วก็ออกมาเอาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขี่ออกมาไม่นานนะ กลับไปไอ้หมูขี้แตก <laughs> นีโอซวยเลย หมูวางระเบิดให้พี่นีโอ ไป ไปลูกไป เข้าห้องน้ำก่อน ไป ไปต่อ ไปเดิน เดิน เดิน กลับแล้ว มาแวะทักทายเพื่อนบ้าน เอารถมา รถมา หนีบไว้ก่อน เอาขาหนีบไว้ รถมาเนี่ย เอาขาหนีบไว้ <laughs> มือเอาขาหนีบไว้ <laughs> รถใหญ่มานะ ใช้วิธีเอาขาหนีบไว้ ขาหนีบไว้ ขาหนีบไว้ ตึงตึงตึง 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 บักอ้วนเอ้ย ไปลูกไป กลับ หมู่ว่าเบื่อเซ็ง <laughs> ถอนหายใจแบบแฮง ปะ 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 กลับเถอะ กลับเถอะแม่ ถ้าจะพาน้องมาแบบเนี้ย หมูอะ ไป คือมองหาคนนั้นคนนี้ที่สิไปขู่เขา ไปโวยวายใส่เขา ไปสนใจเรื่องอื่น เรื่องย่างบ่ปานใด ไป เมื่อวานน่ะโดนดุ <laughs> เห็นคือๆ ย่างสิไปดมตลอด เห็นขยะหรือว่าคางคกน่ะ โดนอะไรลูก โดนอะไรทับน่ะ <laughs> อิหยัง สิแล่นก็บ่บอก เห็นซากอะไรอะ ที่รถเหยียบน่ะ เล็กๆ จะกบจะเขียดเนี่ย แล่นเข้าไปดมเลยเด้ นักสำรวจ พอเหอะ ฮ้อนหลายพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกกำลังใจนะ ป้านาง ขอบคุณ FC นะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันตลอดเลย ป้านางถือว่าทุกคน ที่ซอยป้านางดูแลน้องๆ สี่ขานะคะ แก๊งสี่ขาพวกเนี้ย ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ให้ได้รับเด้อค่ะเด้อ ร้อยเท่าพันเท่า ไอ้โดมาแล้ว ให้ได้รับสิ่งดีๆ กลับสู่ครอบครัวทุกท่านนะคะ ให้พบพ้อแต่เรื่องราวดีๆ ค่ะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเห็นอยู่ดอกค่ะ ป้านางว่านะ เพิ่นเห็น เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังนะคะ เพราะว่า จากที่เบิ่งๆ จากที่เกิดเรื่องราวอิหยังต่างๆ นะ กับชีวิตนะคะ ก็แคล้วคลาดมาตลอดนะคะ เว้าถึงพอตายก็บ่ตายจั่งซี้นะ <laughs> อาจสิบ่ถึงคาด คิดได้สองแง่ คนมันยังไม่ถึงคราวอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดอีกแง่หนึ่งนะคะ เราจะไม่คิดเอาเองคนเดียว คิดอีกแง่หนึ่งก็คนอาจจะบ่ถึงคราวนะ เฮาน่ะ หมายถึงตัวเรานะคะ ตัวป้านางเนี่ย ยังบ่ถึงคราว พอตายก็บ่ตาย <laughs> มันก็เป็นตาตายก็ยังบ่ตายนะคะ เพราะเราคิดดีค่ะ คิดดีไว้ก่อน คิดดี ถึงตาย ถึงเป็นอิหยัง ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดดีแล้วค่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็คิดว่า <coughs> ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ไม่น่ากลัว เรื่องแบบนั้นไม่น่ากลัวนะคะ เป็นจุดที่บ่ได้เก่งค่ะ ป้านางน่ะบ่ได้เก่ง เพียงแต่อยากเล่าให้ฟัง อยากเล่าให้ FC ฟังว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่น่ากลัวเลยนะคะ การอยู่แล้วเจ็บป่วย การอยู่แล้วเป็นทุกข์เนี่ย <laughs> กระโดดใส่อ้าย ถ้ากระโดด ไปดมเจอตอนโดเหี่ยว เออ หยุดเถอะ อย่าวิ่งแบบนั้น แล่นมันก็เจ็บเด้ เห็นมือแม่บ่เนี่ย ต้องดึงเชือกไว้ ลู่ใส่ผู้นั้น ลู่ใส่ผู้นี้ ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัว เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนเรานอนหลับ แล้วมันก็เงียบ มันคือความเงียบ โดยไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบสนิท เงียบสนิท เงียบ บ่มีเสียงหยังนะคะ แล้วก็มืด แล้วก็เงียบ มันไม่เจ็บปวด มันไม่ทรมาน เท่าการมีชีวิตอยู่แล้วมีโรคมีภัยนะคะ ก็คือตอนที่เฮามีชีวิตอยู่ เฮาก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าทำดีชนิดที่ว่าส่ำแม่ชีเพิ่นนะคะ บ่ต้องถึงขั้นนั้น เพราะเฮาเอาแค่เราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็น่าจะพอนะ แบ่งปันบ้าง มีน้อยก็ปันน้อย มีมากก็ปันมาก แบ่งปันเพื่อนร่วมโลก เขาบอกว่าคำพูดที่ว่าตายไปเอาไปไม่ได้เนี่ย อย่าไปเว้าแต่ปากเด้อค่ะ เว้าเฮาก็ต้องเฮ็ดตามนำ ตายไปเอาไปบ่ได้ดอก อย่าเว้าแต่ปาก เฮาเว้าเฮาก็ต้องเฮ็ดตามนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาไอ้หมูไปหาพวกนั้น ไปนั่งแนมบักหมูนะคะ ไป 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 นี่มันแนมกัน ว่าไง ว่าไง อะไรลูก คิดถึงกัน เอา ขี่คอเลย คิดถึงกัน คิดถึงกัน ดีดี เสียงดังไป เสียงดังไปลูก พอเถอะ โอ้โห เสียงนาง เสียงดังมาก มาลูกมา มา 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 <laughs> ปะหมูปะ ดีดี ดีดี ไป ไป ขวยหมด ขวยหมด เดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวแม่ไปทำ ไปตั้งหม้อข้าวไว้ก่อน เดี๋ยวหมูมา กดไลค์กดแชร์นำนะคะ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ ลงคลิปให้ FC ได้เห็นเด็กน้อย ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ก็อาจจะเป็นภาพเดิมๆ เป็นภาพเดิมๆ ค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวา ไป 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 ไปดูทองขาว พาหมูเลาะขนาด ไปเบิ่งทองขาว หมู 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 ทองขาวน่ารักนะ ตอนกระโดด ยักยักอยู่ <laughs> เนี่ย บักหมูดมอันหนึ่ง บักโดมาดมดากบักหมู รักกัน รักกัน FC งง เด็กน้อยพวกนี้อยู่นำกันได้ โดยไม่ทำร้ายกัน มานี่ มานี่ มาทางพี่ลูก เพื่อนกัน เพื่อนกัน รักกัน รักกัน ทองขาว พวกแกจะดมอะไรฉันนักหนาเนี่ย ไม่ใช่ตัวประหลาด น้อง น้อง ไอ้โด โดกำกับตลอดอะ โดเบิ่งน้อง อย่ายองกันเด้โดวะ เอ้ย พอเถอะ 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 ถามทองขาวอะ ปะ ไปเถอะ ไม่ใช่อะไร ให้พี่เต้ยนอน ให้พี่เต้ยนอน
เดิน เดิน น่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เดี๋ยวกระต่ายกับเมียนเอาบ่ฮู้ เดี๋ยวทองขาวสิเมียนเพิ่น เพิ่นบ่ฮู้เรื่อง
ไม่เอาลูก ไม่เอา ใจเย็น ฟ้องอาบังเลย
มันคือตัวอะไร ไปดูหน่อย มันคือตัวอะไร ไม่เคยเห็น
ตะกุย
เดี๋ยวปล่อยทองขาวออกมายองเพิ่น
เล็บมันคมเว้ย กระต่ายเล็บคม อื้อหือ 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 มึง มึง
โด โด เอ้ย อีหยังล่ะ
ไป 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 เซา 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 โดวะ โอ้โห เล็งตั้งนาน ไปเถอะ บ่แล้ว บ่แล้ว พร้อมบวกตลอด เอ้ย บ่แล้ว <laughs> บ่แล้ว จะไปวิ่งไหม ไปลูกไป โอ้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เบิ่ง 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 เป็นบ้าเนาะ เป็นบ้าเนาะ พวกหนึ่งยังหอมเขาอยู่ เป็นบ้าอีหลี หมู บ่รู้เรื่อง เด็กก็คือเด็ก บ่จักไง อยู่นี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ